สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่อ๊อฟคะมา วันนี้ก็ถือว่าพาน้องๆมากวาดรางวัล
ครับ ครับผม
แล้วตัวของพี่อ๊อฟเองค่ะรางวัลอะไรคะ
ครับวันนี้ก็เหมือนทางค่ายก็ได้รับรางวัล The Spotlight นะครับเหมือนเป็นแบบค่ายประจำปีอะไรประมาณนี้ครับก็ดีใจครับที่แบบเออทางคณะกรรมการนะครับแล้วก็ทาง Y Universe นะครับแบบมอบรางวัลนี้ให้ค่าย Domundi ครับผม
อืมเป็นยังไงบ้างคะณวันที่แบบก้าวขึ้นไปรับรางวัลอีกแล้ว
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วก็ไม่ไม่ได้มีซีรีส์ได้เข้ารอบเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้แบบแทบไม่ได้ผลิตเลยนะครับแต่ว่าเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วก็แบบผลิตผลิตผลงานเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ปีนี้ก็นะครับก็คณะกรรมการคงเล็งเห็นนะฮะกับผลงานที่เราแบบว่าตั้งใจทำออกมาครับผม
อย่าง Domundi มันก็ถือว่าเป็นค่ายที่แบบเขาเรียกว่าเป็น หนึ่งในที่แบบสนับสนุนซีรีส์ไทย
ครับผม
มาตลอดเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนทางงาน Y Universe ก็คือห้าปีใช่ไหมครับ Domundi ก็เริ่มต้นทำซีรีส์ก็คือห้าปีเหมือนกันใช่ครับ
อ่าเติบโตมาด้วยกัน
เอ่อใช่ครับเพราะว่าเหมือนตอนนั้นที่เราทำนิ่งเฮียก็ก็เป็นเป็นที่แรกที่แบบเราได้เข้ามาเข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลเหมือนกันครับผม
เข้ามาด้วย อ่าฮะก็เรียกว่าแบบเติบโตมาห้าปีนี่คือเติบโตเติบโตมาก
ก็ พอสมควรครับก็ก็ดีใจครับเพราะว่าก็เป็นความตั้งใจแหละเพราะว่าเราก็อยากจะแบบเติบโตไปเรื่อยๆครับผม
อย่างปีที่แล้วก็มีซีรีส์หลายหลายตัวเลยปีนี้
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีอีกแหละ
ครับ
ยังไงบ้างคะที่เตรียมไป
ครับก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่ทุกที่ทุกคนเห็นเนาะแบบกี่หมื่นฟ้าข้ามฟ้าเข็มจีรานะครับแล้วก็
กวาดรางวัลกันไปหมดเลย
ใช่ก็ตั้งใจมากๆแต่ว่าปีเนี้ยเหมือนกับว่าก็ต้องตั้งสติเพราะว่าแบบเหมือนเราต้องเหนื่อยคูณสองแน่นอนเพราะว่าจำนวนซีรีส์ที่ต้องผลิตอะเยอะกว่าปีปีสองพันยี่สิบห้าค่อนข้างที่จะแบบ เกินหนึ่งเท่าตัวอะไรแบบเนี้ยครับก็หวังว่าแบบแฟนๆทุกคนก็ยังแบบให้การตอบรับที่ดีนะครับพี่ๆสื่อทุกคนแบบให้การสนับสนุนซีรีส์ของค่าย Domundi ด้วยครับ
อย่างเมื่อปีที่แล้วจะเป็นปีทองนะเพราะว่าซีรีส์สามเรื่องก็คือ
ครับ ครับ
เข้า
ปัง
ครับก็ดีดีใจครับเพราะว่าโหผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากนะกับการที่แบบเราผลิตซีรีส์ออกมาแล้วเหมือนว่ามีกระแสที่ตอบรับอย่างดีเสมออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เหมือนเหมือนเวลาเราทำซีรีส์เรื่องนึงอ่ะมันก็เหมือนกับเสี่ยงเนาะเพราะว่ามีแบบว่าผลงานเยอะมากๆตอนนี้แบบว่าในตลาดอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็ต้องแบบฝ่าฟันตรงนี้ให้ได้แล้วก็พอแบบโอเคทุกเรื่องของเราแบบ มีเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็เนี่ยได้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายมันก็เหมือนเป็นกำลังใจทำให้เรารู้สึกว่าโอเคความตั้งใจของเราในปีที่ผ่านมามันแบบมันไม่ได้สูญเปล่าแล้วก็คงจะต้องแบบตั้งใจแบบอย่างเงี้ยต่อไปอีกแล้วก็ต้องแบบต้องเหนื่อยมากกว่านี้อีกอะไรแบบเนี้ยครับเพื่อให้ผู้ชมได้แบบว่าได้รับซีรีส์ที่มีความสุขแบบนี้ต่อไป
แต่มันก็มาพร้อมความคาดหวัง
ครับ
เพราะว่าถ้าปีที่แล้วเราทำไว้ดีมาก ปีนี้คนก็ต้องคาดหวังมาก
ครับผมผมก็คิดว่าการคาดหวังมันก็เป็นเรื่องแบบ ห้ามยากเนาะเราผลิตซีรีส์มาผลิตอะไรออกมาอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังแหละอยากให้แบบมีการตอบรับที่ดีอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่า ก็ คิดซะว่าเอาความคาดหวังตรงนั้นน่ะเป็นแรงดันแล้วกันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ มันก็สุดแล้วแต่จะเกิดขึ้น
มันก็มีทั้งพลังบวกและพลังลบ
ครับ
เออแล้วคือยังไง
ก็คือเราก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าไงครับเหมือนตอนเนี้ยที่ทุกคนคงเห็นนะครับเราก็แบบถอยออกจากโซเชียลนิดนึงในแอปแอป X แอปแอปดำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออบางทีเรารับข้อมูลทั้งบวกทั้งลบบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นผลดีของเราแบบสำหรับเราคนทำงานเสมอไปเพราะว่าการทำงานอ่ะมันใช้แรงกายแรงใจจิตใจเยอะมากบางทีเราก็ต้องเตรียมใจให้พร้อมนิดนึงถ้าเราเราจะไปรับพลังลบอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ไม่ได้มองว่าพลังลบทุกอันหรือว่าคนที่ตำหนิทุกอันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่ารู้สึกว่าการที่ค่ายเราเติบโตมาถึงวันเนี้ยหรือว่าซีรีส์เราได้รับรางวัลอะไรแบบนี้ครับมันส่วนหนึ่งก็มาจากคำติชมของทุกคนเพราะว่า ผมว่าบนโลกนี้ไม่มีใครทำผลงานได้ perfect แล้วเราก็ไม่มีใครที่จะรู้ตัวว่าเรามีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างบางทีก็ต้องให้กระจกของแฟนๆทุกคนนะครับเป็นตัวสะท้อนเหมือนกันเราก็ต้องแค่ว่า โอเคอยู่กับ ทั้งบวกทั้งลบให้ได้เมื่อไรที่เราอาจจะเหนื่อยเกินไปเราแค่ถอยมันออกมานิดนึงเนาะเพื่อมาแบบโอเคฮิลตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาแบบว่านำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาคำนวณแล้วก็มาปรับปรุงตัวเองปรับปรุงค่ายตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อะไรมันเป็นแรงผลักดันให้พี่ออฟรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำมันต่อไปเรื่อยๆ
อืมจริงๆผมคิดว่าก็น่าจะเป็น เอ่อ รู้สึกว่าเป้าหมายของเราอะครับมันยังไม่ได้แบบหยุดอยู่ตรงแค่นี้แล้วเราก็ยังแบกความฝันของเด็กๆอีกหลายคนที่แบบว่าเขายังรอโอกาสแล้วก็ยัง ยังอยากจะทำอะไรอีกมากมายในค่ายของเราอะครับคือบางครั้งมันโอเคมันมีเหนื่อยมีท้อเรายอมรับแต่ว่าเราก็ต้องมาฮึดว่าแบบเฮ้ยเราเราแบบคิดแบบนี้ไปคนเดียวอะแล้วคนอื่นที่เขาแบบอยู่ข้างหลังเราอะเราก็ต้องฮึดตัวเองขึ้นมาแล้วก็รวมถึงแบบแฟนๆทุกคนด้วยเพราะว่า อย่างที่บอกครับค่ายหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าแบบไม่มีกำลัง support ที่ดีจากแฟนๆทุกคนเลยครับก็พยายามนึกถึงความสุขของที่ทุกคนรอคอยอยู่แบบนี้ครับว่าเออเราเรายังยังต้องทำสิ่งนี้นะเพื่อให้เขาแบบได้รับความสุขเพราะว่าบางทีเราเห็นแบบเขาคอมเมนต์ว่าแบบ เขามีความสุขกับการดูซีรีส์ของเราการติดตามศิลปินของเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแรงทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมันมีค่าและมีความหมายก็อยากทำมันต่อไป ครับ
แต่พอ ห้าปีของ Domundi มันเติบโตมากจากวันแรกที่มีสมาชิกอยู่ตอนนั้นที่
ครับ ก็ ก็จริงๆถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดว่าตั้งแต่ YouTube อะมันก็เกินห้าปีแต่ว่าถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ทำซีรีส์ครับก็จะตั้งแต่ก้าวสู่ปีที่ห้าก็รู้สึกว่าเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้แบบ ง่ายอะครับกับการที่เฮ้ยเราเราเรา พูดตรงๆว่าเมื่อก่อนเราแทบจะสู้ตัวคนเดียวด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็แบบ อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาจนวันเนี้ยเราเริ่มแบบเออมีทีมงานที่เยอะขึ้นมีศิลปินที่มีความสามารถน่ารักมากขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองเวลาเราท้อๆก็จะมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราก็เดินทางมาได้มาได้ไกลระดับหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้คือสมาชิกในบ้านโตมาก
ก็ก็โตมากขึ้นครับก็ก็ดีใจที่แบบ
มาก
เออน้องๆทุกคนแบบมีคนรักมากขึ้นครับจริงๆมันก็เป็นความภาคภูมิใจแหละเพราะว่าจริงๆน้องๆก็เปรียบเสมือนลูกเราในอีก step หนึ่งที่เราแบบว่าพอเราเห็นเขามีความรักมีผลงานที่คนชื่นชมอ่ะมันมันภูมิใจอ่ะบางทีตัวเงินนะมันสำคัญไหมอ่ะสำคัญกับการที่เราต้องอยู่รอดในการสร้างสิ่งต่างๆเนาะก็มันสำคัญแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบ ยังรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องฮึดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เลยการที่ได้เห็นเด็กๆมีคนมีคนรักมากมายครับ
เพราะตอนนี้คือสมาชิกไม่ใช่แค่ศิลปินในบ้าน
ครับ
มีลูกตามมาด้วยลูกหลานตามมาด้วย
มีลูกหลานตามมาด้วยครับ
เออ คือเข้าคอนเซ็ปต์เลยค่ะลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอย่างเงี้ยเหรอ่
เข้ากัน ใช ครับก็ดีใจที่แบบว่าเออทุกคนแบบเอ็นดู ลูกๆหลานๆนะครับทุกคนเลย
อ่ะแต่แต่ซีรีส์เขาไปปล่อยวันแล้วนะคะพี่ออฟ
<laughs> เขาแซวเขาแซวก็คือ คือเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นลูกหลานอีกเยอะแยะมากมายครับผม
ก็คือแปลว่าอ่ะที่ sample มา น้องน้องทั้งสามคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีอีก
ครับ ใช่
แปลว่าปีนี้คือจะมีหลานเยอะขึ้น
ก็มีมีมีหลานแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายเยอะขึ้นแน่นอนครับ
เออ แล้วซีรีส์อะคะ
ได้ข่าวว่าจะ line up แล้วใช่ไหมคะ
ก็มีการ plan แล้วครับเรื่อง line up <laughs> จริงๆก็ ทำไมฮะ
น่าสงสารไม่ใช่คือแบบว่าพอ line up ที่มันเยอะ
อ๋อใช่ ตอนเนี้ยก็กำลังวางแผนกันอยู่ครับแบบจริงๆก็แบบวางไว้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีมากพอขอแบบขอตัวแก้ไขอะไรบางอย่างนิดนึงก็เดี๋ยวรอติดตามครับแต่คิดว่าไม่เกิน
เออ
quarter ที่หนึ่งแน่นอนก็คงจะได้เห็นแบบ line up สิ่งใหม่ๆที่แบบเราตั้งใจแบบว่าผลิตให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอะไรในอนาคตใน Domundi อีก
เพราะ line up จะมีการเปิดคู่ใหม่ๆที่เออ
ก็ต้องลุ้นนะฮะ <laughs> ก็ต้องลุ้นเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ดู DMD Friendship นะครับศุกร์นี้ศุกร์ที่ สิบหก นี้ก็จะได้รู้แล้วว่าแบบใครที่เขาแบบว่า match up กันนะครับ ก็รอติดตามได้แล้วก็ คู่ในนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์มีซีรีส์ใหม่ด้วย
เอ๊ะคู่ใครอ่ะพี่ออฟเอ๊ะแบบเออ
<laughs> ต้องลุ้นต้องลุ้น
เพราะห้องดำจะไม่ยากไงพี่ออฟเพราะว่า
เออไม่ไม่ย่างกาย เพราะว่าเราเราเรา บางทีก็คุยกับตัวเองในห้องดำเหมือนกัน <laughs> ว่าเราทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวพี่ออฟไม่ spoil ให้หน่อยเหรอว่าเอ๊ะคู่ไหนคู่ที่เขาแบบเออแบบกระแสจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคู่ไหนครับคู่ไหน
มีมีเปอร์เซ็นต์สูงไหมคะ
คู่ไหนครับ
เราเอ่ยชื่อได้ไหมคะ เอางี้หนูเอ่ยชื่อแล้วพี่ออฟพยักหน้าว่า
<laughs> รอดูดีกว่ารอดู กาแฟ
อ่า
กาแฟแบบไหนอ๋อแบบ <laughs> กาแฟจากอังกฤษหรือเปล่าอ่า งงบางคนน่าจะงงตรงนี้
อ่า
ต้องรอติดตามแล้วกันเอาเป็นว่าซีซั่นเนี้ย DMD Friendship อะจริงๆอะเป็นความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกคนอะรู้จักเด็กๆไม่ได้คิดเลยว่าการถ่ายทำของปีเนี้ยมันยากลำบากต่อสภาพจิตใจทั้งทีมงานแล้วก็เด็กๆทุกคนเพราะว่า คือมันไม่ได้มีสคริปต์จริงๆแล้วเด็กๆก็คือแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามความคิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นแบบสายตามใจศิลปินตัวเองอยู่แล้วไง
อ่า
บางทีเราก็จะแบบแนะนำบ้างอันนี้อันนี้ดีนะหรือยังไงแต่ว่าสุดท้ายก็แล้วแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นซีซั่นที่รู้สึกว่า ยากลำบากมากกับการถ่ายทำ
แต่แม่แม่เขาบอกแล้วนะคะว่าถ้าลูกเขาเออไม่ได้คู่กันเนี่ยเออมันจะแบบมี มีเผา
คือก็ก็ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราทำซีรีส์เรื่องนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะเรียลลิตี้อันนี้มาทัวร์บ้านเรายังไม่พออีกเหรอ
รับมือไหมเอารับมือไหม
เราผลิตมาอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบไม่เป็นไรเราก็ต้องชินถือว่าเรามีเป็นนักธุรกิจ
เออ
เรื่องเรื่องเรื่องรถทัวร์
บอกบอกบอก บอกเรามัมหมี่นิดนึงว่าเออลูกเลือกเองนะไม่เกี่ยวกับเรา
ลูกเลือกเองจริงๆนะครับบอกว่าจริงๆไม่สามารถ แบบว่าบังคับได้เลยอันนี้คือนโยบายค่ายจริงๆคือไม่ว่าจะเจนไหนอะเราไม่สามารถบังคับความต้องการของเด็กๆได้เลยแต่ว่าได้มากสุดคือแนะนำว่าแบบอันนี้โอเคนะหรืออันนี้ไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าศิลปินน่ะเขาผมว่าเขาจะชายที่สุดในเมื่อเขาได้เป็นตัวเองเขาได้เลือกสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรเงี้ยอืม
อ่ะนี่แต่มาเดียวว่า stage เขาดาวนี่ spoil อะไรหรือเปล่า
stage เขาเขาดาว
น้ำนี่ spoil อะไรหรือเปล่า
ของ
กัน
ของริวจินทัชจิเหรอ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ไม่ก็เขาทำงานกันอยู่แล้วค่ะ
ไม่แบบคนก็รู้ไหมว่าว่าตรงนั้นคือใครแต่ว่า ติดตามดีกว่าเอาเป็นว่า
พี่
ทุก story ที่เกิดขึ้นมันมันมีความหมาย
อ่าริวจินแพทจิไม่ได้เผย โพอะไรหรือ spoil อะไรใช่ไหมพี่อ๊อฟจะเข้าห้องดำไหมพรุ่งนี้
วันศุกร์ที่สิบหกทุกคนจะรู้ <laughs> แน่นอน เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นคนที่แบบว่าไม่หลุด spoil นะเก่งนะหลุดเก่งเหมือนกัน
เดี๋ยวแทนที่เขาจะแบบว่าวันที่สิบหกเนี่ยเขาจะมีหวยเนี่ยเขาจะกลายเป็นลุ้นอันนี้เอา
ผมว่าลุ้นอันนี้สนุกกว่า จริงอาจจะมีบางอันที่แบบเฮ้ยคิดว่าใช่แน่ๆแต่แบบอ้าว
อ้าวพี่อ๊อฟ
ทำไมแบบเลี้ยวโค้งแบบนี้อย่างนี้
เลยอ่ะ อ่า
ก็ต้องรอติดตาม
อ่า
พี่อ๊อฟหลายๆคน
เพราะว่าผมผมก็ช็อกมาแล้วเพราะว่า <laughs> ถึงขั้นโทรไปถามทีมงานว่า เปลี่ยนเปลี่ยนน้องเปลี่ยนแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนสงสัยพี่ออฟว่าน้องๆหลายๆคนที่สมมติไม่ไม่มีคู่ใน
ครับ
เออมีอะไร
ในรายการเราสามารถจะมีเวลาให้เขาแบบได้
ครับ ใช่มีนะที่จริงแบบที่ทุกคนเห็นแบบ น้องๆที่ผ่านมาของเราอะครับบางบางคนก็ไม่ได้ได้คู่จากรายการอะไรอย่างเงี้ยได้จากหลังรายการก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือสุดท้ายแล้วว่าพูดตรงๆว่ารายการผลิตมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักเด็กๆได้รู้จักความสามารถของน้องๆแล้วก็ได้น้องๆอะได้เทสการทำงานจริงๆเพราะว่า เอ่อที่เราทำรายการนี้ต่อไปเนี่ยจริงๆเพราะว่าเราเราเรา เราแบบว่าคำนวณแล้วก็สังเกตมาอย่างดีว่าหลังจากจบรายการนี้ไปอ่ะ skill บางอย่างของน้องมันดีขึ้นจริงๆเหมือนน้องกล้าแสดงออกมากขึ้นหรือว่ามั่นใจในบางอย่างมากขึ้นรู้จุดเสียของตัวเองที่ต้องไปแก้ไขมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆความตั้งใจของรายการคือแบบนี้แต่ว่าเรื่อง partner มันคงเป็นผลพลอยได้ที่แบบได้ออกมาใครที่ไม่ได้ partner คิดว่าไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทางเราก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสเลยคือจบรายการนี้ไปมันมันก็คือหนึ่งรายการเท่านั้นชีวิตจริงสำคัญกว่า ครับ
บอกถึงตัวตึงห้องดำหลายๆคนว่าให้รอสิบหกหน่อย
รอสิบหกหน่อยนะอันนี้ก็หลังจากสัมภาษณ์นี้ไปไม่รู้ว่าจะมีใคร <laughs> ต่อแถวเข้าห้องดำหรือเปล่าหลังจากที่เขาจะสัมภาษณ์ตรงนี้นะฮะก็บอก
น่าจะโนหนึ่งน่าจะเป็น
พี่ๆสื่อๆทุกคนด้วยมากระซิบผมด้วย
อ่า
จะได้เข้าห้องดำ
อ่า
ได้ <laughs> เข้าห้องดำนิดนึง
อ่าอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ออฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ